Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดไฟ vanguard ภาษาไทย โดยในวันนี้นะครับผมจะมาขอ review skill ความสามารถต่างๆ ของ clan โกพลดินจากชุด วี จี ที บี ที สิบห้าขีดหนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็ขอเกริ่นนำนิดนึงว่านี่อาจจะเป็นการทิ้งหรือว่าอาจจะเป็นจุดสุดยอดของ clan โกพลาดินจากไอจีแล้วก็ว่าได้ เพราะว่าหลังจากนี้หลังจากจบซีซั่นสามไปนะครับผม ภาคสี่ไอจีเราก็ไม่ได้มีโอกาสหยิบโกมาเล่นมากนะ ก็จะไปเล่นเป็น clan ลิงโจ๊กเกอร์ตามในเรื่องการ์ตูนแทน และพอขึ้นภาคห้าก็จะไร้บทบาทไปเลยนะครับผม จะมีปรากฏตัวให้เห็นก็จะใน The Movie เท่านั้น แต่ใน The Movie ก็ไม่ได้ค่อยมีการอธิบาย skill อะไรมาก ก็จะเน้นฉากแอคชั่นกันซะส่วนใหญ่นะครับผมรวมถึงพี่เขาก็จะไปเล่น clan รอยัลด้วย ดังนั้น ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะเป็นจุดสุดยอดแล้วก็จุดสุดท้ายแล้วของโกพลดินสายไอจีนะครับผมถ้ายังไงแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเพลิดเพลินสนุกกับความเก่งกาจของมันนั่นเอง แต่ใครจะไปรู้ในอนาคตก็อาจจะมีอะไรโผล่มาอีกก็ได้นะครับผมเพราะยังไงขึ้นช่วงบูชิโร่เนี่ยต้องมีการนำของเก่ากลับมาขายอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค ก็เกริ่นกันพอแล้ว เราไปดู skill ความสามารถของการ์ดทุกใบดีกว่านะครับผม ขอเริ่มที่การ์ดเกรดศูนย์ตัวเริ่มนะครับผมกับ Flower Gardener นั่นเอง ใบนี้พลังโจมตี สี่พัน นะครับผม มีความสามารถ สอง อย่างด้วยกัน อย่างที่หนึ่ง skill auto ผู้เริ่มต้นนะครับผม นั่นก็คือถ้าเกิดมีการ์ด clan เดียวกันนะครับผม ride ทับตัวนี้ก็จะสามารถเรียกการ์ดใบนี้เนี่ยจากเรียจาก soul ออกมาในช่อง rear guard ได้อ่ะยกตัวอย่างละกันนำสุดเอาการ์ดใบนี้ ride ทับลงไปเลยนะครับผมเอฟเฟกต์ตัวเริ่มจะทำงานก็จะสามารถ call ลงช่อง rear guard ได้แน่นอนว่าจะ call ลงช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมไม่ซีเรียสแต่อย่างใด อีก skill หนึ่ง skill active เกิดที่ช่อง rear guard นะครับผม มีค่า cost เป็นนำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณ และเลือกทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบนะครับผมอ่า แล้วก็ vanguard และถ้า vanguard คุณเป็น clan Gold Paladin เราจะได้จั่วหนึ่งนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถงั้นก็คือทิ้ง หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับผม อ่ะใช้ skill ดีกว่าใช้งาน skill ของ Flower Gardener ในช่วงของ Main Phase นะครับผมเขาเป็น Active นำตัวนี้เข้าสู่ soul อ่ะแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ถ้าเกิด vanguard คุณเป็น clan Gold Paladin ก็จั่วขึ้นมาหนึ่งใบนั่นเองครับผมก็คือทิ้ง หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเอง แล้วตัวนี้ก็จะเข้า soul ไปแล้วก็เข้าไปเลยนั่นเองไม่ออกมาอีกแล้วนะครับผม นี่จะเป็นความสามารถของ Flower Gardener นั่นเองจ้ะ มาดูเกรดศูนย์ใบถัดมานะครับผมกับอ่า Liberator แห่งความใฝ่ฝัน อารุมนะครับผมอ่าใบนี้เก่งมาก ตัวนี้มีความสามารถ สอง อย่างเช่นกัน อย่างที่ หนึ่ง ก็คือความสามารถ auto ผู้เริ่มต้นเมื่อโดน ride ด้วย clan เดียวกันปุ๊บ call ลงช่อง rear guard ได้ ส่วนอีก skill หนึ่งออกจะยาวนิดนึง skill active เกิดในช่อง rear guard เท่านั้นนำตัวนี้เข้าสู่ soul คุณ ถ้า vanguard คุณเป็น clan Gold Paladin เกรด สาม หรือสูงกว่านะครับผม ค้นหาการ์ดที่ชื่อว่า Blaster Blade Liberator อ่ะซึ่งก็คือเจ้าใบนี้เองนะครับผมอ่าจากกองการ์ดของคุณไม่เกิน หนึ่ง ใบ แสดงและสลับกองการ์ดคุณ จากนั้นนำ Blaster Blade ตัวเนี้ยไปวางไว้ใบบนสุดนั่นเองนะครับผมอ่ะทำให้ดูดีกว่า ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยน vanguard เราเนี่ยเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าก่อนแล้วกันเนาะอ่าสมมุติว่าเอาเป็นพี่อ่าเอาเอาเป็นตัว break ride ดีกว่าอ่าเอาเป็นอย่างนี้ละกันอ่า ก็สมมติเป็นอย่างนี้ละกันนะครับผมอ่า vanguard เราเป็นเกรดสามละ Blaster Blade ตัวนี้อยู่ในกองนะครับผมอ่าแล้วก็เอาวางทับๆไว้แล้วกันอ่านี่ที่สมมติเป็น deck นะเอาวางทับไว้ ทีนี้ก็ในช่วง main phase สามารถใช้งาน skill ของอารุมนะครับผมนำอารุมเข้าสู่ soul คุณ หยิบ deck ขึ้นมานะครับผม หา Blaster Blade Liberator หนึ่งใบที่เหลือก็สลับกองการ์ดนะครับผมมาแล้วก็นำ Blaster Blade ตัวนี้ไปวางไว้บนสุดนั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าเราใช้ skill อะไรก็ตามที่เป็นการเรียกใบบนสุดจากกองเข้ามา มันจะเป็นการการันตีว่าเราได้ Blaster Blade Liberator แน่นอนนะครับผม หรือจะเป็น drive check ยังไงก็ได้จะจั่วง่าย มันจะได้ใบนี้แน่นอน ซึ่งทำให้สามารถนำไปต่อยอดกับ skill อื่นๆได้เยอะแยะเลย เพราะว่าอย่างที่บอกคือชุดเนี่ยมันเสริมความเป็น Blaster Blade ออกมาเต็มที่ เรียกได้ว่าแบบเป็นตัวเอกของ deck จริงๆนะครับผมกับ Blaster Blade Liberator นั่นเอง นี่ก็จะเป็น skill นะครับผมของตัวเริ่ม Liberator แห่งความใฝ่ฝัน R Room นั่นเองนะครับผมถือว่าเก่งมากอีกหนึ่งใบนั่นเองจ้ะ มาถึงเกรดหนึ่งใบถัดมานะครับผมอ่านั่นก็คือตัวนี้เลย Liberator แห่งอ่า Liberator ดาวกำลังนภานะครับผมกินาวีนั่นเอง ใบนี้เป็นใบที่เน้นป้องกันอย่างยิ่งพลังโจมตี หกพัน นะครับผม มี skill อยู่หนึ่งอย่าง skill auto Counter Blast หนึ่ง เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง Guardian Circle ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Liberator ในชื่อการ์ด สามารถจ่ายค่า cost ได้คือคว่ำหนึ่ง ถ้าจ่ายตัวนี้จะบวกพลังป้องกัน ห้าพัน ตามจำนวน rear guard Gold Paladin ของคุณจนจบการต่อสู้นั่นเอง คือลงมาป้องกันได้อย่างเดียวแบบมันจะเป็น skill ที่ใช้ป้องกันได้อย่างเดียวนั่นเองครับผมอ่ะทำให้ดูดีกว่า ก่อนอื่นสมมุติว่าในสนามพิชิน มี vanguard หนึ่งตัวที่ติดชื่อ Liberator นี่ถูกแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็มี Counter Blast ไว้พร้อมเลย ทีนี้สมมติฝั่งตรงข้ามโจมตีมา พี่ชินสั่งใบนี้ลงมาป้องกัน กด skill คว่ำหนึ่งถามว่าพลังป้องกันบวกไหมไม่บวกเพราะว่าไม่มี rear เลยนะครับผม แต่เอาใหม่เอาใหม่ สมมุติว่าคราวนี้ rear เต็มสนามเลยดีกว่านะครับผมอ่า rear เต็มสนามเลยจึงชึ่งชึ่งนะครับผมอ่า rear เต็มสนามเลยอ่าเอาโปรยเข้าไปโปรยเข้าไปนะครับผม และแน่นอนว่าพวก vanguard เราติดชื่อ Liberator อยู่นะนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมอ่าเมื่อฝั่งตรงข้ามโจมตีมาพี่ชินส่งใบนี้ลงมาป้องกันนะครับผม ใช้ skill ทำงานอ่าคว่ำหนึ่ง counter blast หนึ่งนั่นเอง ตัวนี้พลังป้องกันจะบวกตามจำนวน rear clan Gold Paladin ในสนาม ซึ่งตัวนี้มี rear อยู่ ห้า ใบ พลังป้องกันเพิ่มไป สองหมื่นห้าพัน กลายเป็นป้องกัน สามหมื่น นั่นเองนะครับผมใบนี้เป็นใบที่บอกป้องกันได้เยี่ยมยอดมากไม่แพ้ Perfect Guard เลยเพราะพลังป้องกันสูงจริงๆ หนึ่งใบนี่คือแทบจะรู้ผลเลยว่าตีมาเกือบจะไม่เข้าแน่นอนนะครับผม เป็นอีกหนึ่งใบที่ทำให้เรารอดตายหรือว่าทำให้เราสามารถคุมเกมได้ดีขึ้นนะครับผมกับการ์ดใบนี้เลย Liberator ดาวกลางนภากินเวียนั่นเองจ้าสุดยอด มาถึงเกรดหนึ่งใบถัดมานะครับผมกับ Lucky Shine และบิจาพลังโจมตี หกพัน นะครับผมใบนี้มี skill แค่อย่างเดียว skill auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีมากกว่าคู่แข่ง ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก สามพันจนจบการต่อสู้ ก็คือสมมุติว่าอ่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มี rear เลยแล้วเราก็มี rear เยอะกว่าอย่างนี้ละกัน เมื่อตัวนี้โจมตีปุ๊บจะบวกพลัง สามพัน ให้นั่นเองนะครับผมก็เน้นพวกมากเข้าว่านั่นเองจ้ะ เกรดหนึ่งใบถัดมานะครับผมกับ Liberator แรงกายภาพโซลอนนั่นเอง ตัวนี้พลังโจมตี เจ็ดพัน นะครับผม มี skill แค่อย่างเดียว skill auto นำตัวนี้เข้าสู่ soul คุณ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณนะครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Gold Paladin สามารถจ่ายค่า cost ได้ ก็คือนำตัวนี้เข้า soul ถ้าจ่ายเปิดดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Liberator ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard และนำการ์ดที่เหลือไปไว้ใต้กองไม่มีการสลับนะครับผม อ่ะทำให้ดูดีกว่า สมมติว่าใบเนี้ยอยู่ในกองละกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขอหาตัวที่มันช่วยเรียกได้อย่างเช่น S card ละกันเนาะ อ่ะสมมติว่านี่เป็นกองการ์ดนะครับผม อ่ะแล้วก็ตัวนี้อยู่ใบบน คือนี่คือมันมันขึ้นมันมันจะอยู่ของมันเองคือโชคมันฟลุกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมติเอาตัวนี้โจมตีไป เมื่อตี hit skill S card ทำงานนะครับผมคว่ำหนึ่งเปิดใบสุดเรียกเข้ามาในสนามอ่ะพอเรียกเข้ามาปุ๊บ จังหวะนี้แหละ skill ของโซลอนจะทำงานได้นะครับผม เมื่อตัวนี้เข้ามาในช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณนะครับผม van เป็น Gold Paladin จ่ายค่า cost ได้เลยนำตัวนี้เข้าสู่ soul และเปิดการ์ดสามใบบนสุดนะครับผม แล้วก็เลือก Liberator หนึ่งใบเข้ามาในสนามนั่นเอง โอ้โห มันเป็นตัวที่เอาไว้เปิดต่อนั่นเองครับผม แถมเปิดต่อแบบมีตัวเลือกด้วยนะ เพราะเปิดได้ตั้งสามใบเนี่ย ถือว่าเป็นใบที่แบบเฮ้ยช่วยในเรื่องของการต่อเกมได้ดีมาก เพราะบางคนแบบเอ้ยเปิดหนึ่งใบได้แต่ trigger อะไรเงี้ย ใบนี้มันช่วยได้จริงๆ มันช่วยทั้งเติม soul ช่วยทั้งเปิดโอกาสในการเลือกให้มากขึ้นนั่นเองครับผม หรือบางตัวมันแบบ skill เรียกเข้ามา rest อย่างเงี้ย แต่ในเมื่อโซลอนมันเข้ามา rest ก็ยัด soul เปิดสามใบบนเรียกเข้ามาใหม่ และตัวที่เข้ามาใหม่จาก skill โซลอนเนี่ยมันจะ stand เพราะมันจะตีต่อได้ทำให้เป็นตัวที่ต่อเกมบุกได้ดีมากครับผม เกรดหนึ่งมาถัดมาจ้ากับ Liberator แห่งลุงสีขาวเบรันนะครับผม ตัวนี้พลังโจมตี เจ็ดพัน มี skill แค่อย่างเดียว skill auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อการ์ดที่ชื่อ Blaster Blade Liberator นะครับผมอ่าเข้าสู่ช่อง rear guard คือช่องช่องไหนก็ได้ไม่ต้องต่อกันมันจะไม่เหมือนคู่กับโดรีนบัตเตอร์ดาร์กถ้า vanguard คุณมีคำว่า Liberator ในชื่อการ์ดเลือกหงายการ์ดใน damage zone ของคุณได้หนึ่งใบทันทีนะครับผมอ่ะทำให้ดูดีกว่า สมมติว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ช่องนี้ละกันเนาะแล้วก็เอมี vanguard ติดชื่อ Liber อยู่นะครับผม พอมีการ call Blaster Blade ลงมาจะเข้ามาจากวิธีไหนก็ตามเข้ามาจากกองเข้ามาจากมือเข้าจากวิธีไหนก็ตามเนี่ยเอฟเฟกต์ตัวนี้จะทำงานได้นะครับผมก็หงายหนึ่งนั่นเองแน่นอนว่าถ้าเกิดมี skill อะไรก็ตามที่แบบว่าทำให้มันเข้ามาพร้อมกันทีเดียวสองตัวนะครับผมก็จะหงายได้สองใบไปเลยเพราะว่ามันก็ทำงานแยกกันตัวนี้เข้ามาหงายเข้ามาหงายก็หงายทั้งคู่ก็ได้นะครับผมทำให้เป็นตัวที่ช่วยหงาย damage ให้กับโกตอนนี้ได้ดีมากเพราะว่าโกตอนนี้เนี่ยกิน counter blast เหลือเกินนะครับผมคว่ำสองคว่ำหนึ่งเต็มหมดเลยดังนั้นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่ support support ของ Blaster Blade แล้วก็ deck อื่นได้ดีมากที่มีการใส่ Blaster Blade ลงไปนะครับผม เกรดหนึ่งไปถัดมาจ้ากับ Liberator ปลายแหลม Gold Lancer นะครับผมพลังโจมตี เจ็ดพัน มี skill อยู่แค่ skill เดียวจ้า skill auto นะครับผมเลือกทิ้งการ์ดเกรดสาม clan Gold Paladin บนมือของคุณหนึ่งใบเมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณเป็น clan Gold Paladin สามารถจ่ายค่า cost ได้ถ้าเกิดจ่ายค้นหาการ์ดที่ชื่อ Liberator ผู้โดดเดี่ยวแกลนสล็อตนะครับผมจากกองการ์ดของคุณหนึ่งใบแสดงขึ้นมือแล้วก็นำขึ้นมือคุณจะสลับกองการนั่นเองคือมันเป็นตัวหา break ride นั่นเองนะครับผมง่ายๆเลยคือพอตัวนี้เข้าในช่อง rear guard สั่งใช้งาน skill นะครับผมทิ้งเกรดสามอะไรก็ได้บนมือคุณหนึ่งใบอ่ะทิ้งเลยนะครับผมแล้วก็หาค้นหาตัวนี้จากในกองขึ้นมือนั่นเองทำให้เรามีการการันตีว่าเราสามารถหาตัวแกรนสล็อตร่าง break ride มาใช้ได้และที่เหลือจะ break ride ด้วยใบอื่นหรือจะเป็นเซนิต่อก็เรื่องของคุณนะครับผมแต่ว่ามันดีมากทำให้ตอนนี้เนี่ย deck แกรนสล็อตเนี่ยแทบจะ full หรือสมบูรณ์แล้วนั่นเองครับผมสามารถเล่นต่อยอดได้หลากหลายสายมากหรือว่ามีของเสริมได้หมดเลยจึงเป็นอีกหนึ่งใบที่น่าใช้มากในตอนนี้นั่นเองครับผม